True Move H สี่ จี แอล ที อี และ สาม จี Nissan Navara ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี Dutch Mill Selected เพียงแค่การทำงานในกองถ่ายภาพยนตร์โฆษณาครั้งแรกของพวกเขา ก็ได้รับบทเรียนมากมายในการเป็นแอคชั่นสตาร์หนทางยังอีกยาวไกล กว่าที่พวกเขาจะก้าวไปเป็นแอคชั่นสตาร์และพวกเขาก็พร้อมที่จะก้าวเดินต่อไป แต่ในสัปดาห์นี้ก็จะต้องมีฝ่ายชายหนึ่งคนที่ไม่ได้ไปชิงฝันต่อ
สำหรับเรื่องที่เกิดความผิดพลาดแบบนี้เกิดขึ้นผมคิดว่าผมต้องซ้อมให้หนักกว่านี้ครับคิดว่าคิดว่าเออมันอาจจะเกิดจากที่เรายังไม่มีความชำนาญพอในการที่แบบว่าเรากระโดดเทคตัวขึ้นลอยฟ้าแล้วก็หาตำแหน่งจุดลงอย่างยังยังไม่ยังไม่ชัวร์ยังไม่แน่นอน ซึ่งเรายืนลงมาเนี่ยขาขาขวาเราแบบว่าไม่ได้เหยียบ ไม่ได้เหยียบลงมาที่ตรงปลายคานของรถเราเราทำให้ให้ล้มลงไปล้มลงไปทั้งคู่หลังจากที่เขาล้มลงไปแล้วเราก็ล้มลงไปทั้งคู่ครับพอพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็รีบถามเขาทันทีพี่เป็นไรไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูแลเขาแล้วเอ้ยตกใจว่าเออเขาเป็นไรมากไหมอะไรเงี้ยแบบรับคิวแล้วกระโจนลงจากรถมากกว่าอาจจะทำแบบให้บาดเจ็บครับ
รับรับอ่าประมาณนั้นแต่ขึ้นคมคม
ก็ตอนที่ใหญ่พลาดพวกหนูสงสารเขามากเลยก่อนหน้านี้เขาเปิดประตูหนีบเท้าตัวเองตอนขึ้นรถก็เลยเจ็บมาแล้วเป็นทุนเดิมแล้วก็มาซ้ำอีกตรงนี้
ไหวไหม take ให้สุด take ให้สุดแล้วมันจะได้ take เดียวอัดให้สุด กัดฟันเลยกัดฟันเลยลูกดอกนี้กัดฟันเลยให้สวยทีเดียวไปเลย
พร้อมเกียร์ set action
สวย
ครับ รับน้องหน่อยรับน้องหน่อย
ถอดรองเท้าแช่น้ำแข็งไว้
แต่ตอนที่ใหญ่อะเขากระโดดแทมแล้วเข้ามาถีบผู้ร้าย เขาทำได้ดีมากเหมือนคนไม่ได้เจ็บขาเลย ซึ่งตรงนี้เราชื่นชมเขามากเลยตรงที่ว่าเขาอะมีสปิริต คือถึงเขาจะบาดเจ็บอะเขายังเดินหน้าต่อได้แล้วก็ทำได้ดีด้วย
คนเข่ามึง มันนั่นแหละเป็นคนเข่ามึงไปอุ้มมันทำไม
เมื่อวานก็เห็นพี่เมย์เจ็บไปแล้ว วันนี้ก็ยังไม่เห็นพี่ใหญ่เจ็บไปอีกคนนึง <laughs> ก็รู้สึกแบบ รู้สึกแบบใจหายอ่ะพี่ใจหายมากเลยคือแบบ ทีมเราจะเป็นยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็น่าจะเกิดขึ้นจากตัวเขาเองมากกว่าครับเพราะว่าเขาเกิดการลังเลในจิตใจ ของเขาเองครับคือเขาไม่มั่นใจ ในความคิดของตัวเองก็เลยเกิดการสับสนในตัวเองขึ้นก็เลยทำให้เกิดพลาดได้คือสมาธิ สงสัยตอนนั้นสมาธิไม่ค่อยดีก็เลยทำให้ความคิดฟุ้งซ่านแตกต่าง แยกไปหลายอย่างก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น เห็นเขาเจ็บก็เหมือนเราเจ็บ
หลังจากการถ่ายทำที่แสนเหน็ดเหนื่อย นี่คือช่วงเวลาแห่งความประทับใจ ที่พวกเขาจะได้อยู่ด้วยกันครบทั้ง สิบสอง คน ก่อนการประกาศผลว่าใครที่จะต้องออกจากการชิงฝันครั้งนี้เป็นคนแรก
และตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาถึงวินาทีที่สำคัญอีกวินาทีหนึ่งแล้ว นั่นก็คือการประกาศว่าใครที่จะได้ไปชิงฝันต่อกับเรา ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะคะ ผู้ชิงฝันทั้ง สิบสอง คนของเรานั้นได้มีโอกาสฝึกเรียนในเรื่องของมวยไทยไชยา ซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ใช้อวัยวะเป็นอาวุธ นอกจากนั้นก็ยังมีโอกาสฝึกงานเบื้องหลัง ทั้งในเรื่องของศิลปะการแสดง ศิลปะการต่อสู้ และเรื่องของสตันท์นอกจากนี้ก็ยังมีโอกาสทำงานเบื้องหน้า ร่วมกับกองถ่ายโฆษณาจริงๆอีกด้วย ทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วนี้นะคะ ก็จะเป็นเกณฑ์ในการตัดสินว่าใครที่จะได้ไปชิงฝันต่อกับเรา และในสัปดาห์นี้จะมีผู้ชิงฝันฝ่ายชายหนึ่งคนที่จะไม่ได้ไปชิงฝันต่อกับเรา จะเป็นใครนั้นเราจะได้ทราบกันในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้านี้ค่ะ และตอนนี้ judges หรือว่าคณะกรรมการของเราทั้งสี่ท่านก็พร้อมแล้วที่จะประกาศผลค่ะ ขอเชิญผู้ชิงฝันกลุ่มที่หนึ่งค่ะ
เมย์ งานได้รับบาดเจ็บ
ตอนนี้ก็ค่อยชั่วแล้วค่ะ แต่ว่ายังยังงอได้ไม่สุดเหมือนอันนี้ก็ได้ประมาณนี้
ในอนาคตมันจะมีเจ็บมากกว่านี้นะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีสมาธิอันนี้สำคัญมากเลย
ค่ะ
เอาละครับนี่ก็คือ เบื้องหลังที่เรามาพูดคุยกันแต่ต่อจากนี้มันจะเป็นเรื่องของเบื้องหน้าที่ทุกคนได้มีโอกาสเข้าไปร่วมแสดงโฆษณาชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นโฆษณาที่พวกเราร่วมกันทำไปชมกันเลยครับ
เป็นไงบ้างคะ เห็นตัวเองอยู่ในนั้น สนุกเนาะ <laughs> ฟ้า เจ็ดเทคเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
ก็มันเป็นท่าที่ฟ้าไม่ถนัดเพราะว่าท่านี้ฟ้าไม่เคยทำมาก่อน
แต่เห็นว่าตอนซ้อม
ดี
ดี
ใช่
แต่ตอนถ่ายจริง action
ไม่ได้เรื่อง
ไม่ได้ เหมือนประมาณว่าแบบถ้าเราทำสิบ take ใช่ไหมคะ มันอาจจะติดสักสาม take
ใหญ่
ครับ
ขา เดี้ยงเรียบร้อยเอาจริงๆสื่อสารกับผู้ช่วยผู้กำกับผิด
ครับ
ถูกไหมไหนขยายตรงนั้นให้ฟังได้ว่าทำไมถึงผิดไปฟังใครหรือไม่ได้ฟังใคร
ครั้งแรกก็คือฟังพี่พี่สตาร์ครับบอกมาแนะนำกับ พี่หนุ่มบอกว่าให้วิ่งเราอ่ะคนกลางให้วิ่งไปแล้วหยุดดูดูผู้ร้ายอยู่บนรถ
อืม
แล้วก็เดินเดินผ่านไปธรรมดาครับแล้วทีนี้พอไปเตรียมตัวก่อนที่จะ
อืม
action ก็มีพี่คนนึงวิ่งมาวิ่งมาบอกชื่ออะไรบอกผมบอกชื่อชื่อใหญ่ครับบอกน้องต้อง พยายามวิ่งไปแล้ว กระโดด take พยายามยังไงก็ได้ให้เราวิ่งผ่านไปแล้วกระโดดขึ้นไปบนหลังรถกระบะ
อืมแต่มันก็ผิดคิว
ครับผมก็เลยเอาคำสั่งที่สอง
เพราะเพราะมันเป็นคนละคิวกับที่ผู้กำกับบอก
ใช่ครับ
ก็เลยบาดเจ็บเลย
ครับ
ขอบคุณผู้ชิงฝันกลุ่มที่หนึ่งมากนะคะ ขอเชิญผู้ชิงฝันกลุ่มที่สองค่ะ
แชมป์ ถามตรงเลยนะเอาแบบไม่ต้องง้อมค้อมเลยนะ ทำไมชอบไปนั่งคนเดียวไม่อยากมีเพื่อน ชอบสันโดษ ข้าอยู่ของข้าคนเดียว อันนี้เท่าที่เห็นมาตลอดนะ
ครับ
พี่อยากรู้เหตุผลหน่อย
ตั้งแต่เรียนกับครูแปลงนะครับก็รู้สึกว่าทุกๆเวลามันมีค่ามากเลยครับผมก็เลยรู้สึกว่าเออผมเจอข้อผิดพลาดแล้วก็ต้องนั่งทบทวนตัวเองว่าเออเฮ้ยเราควรจะทำยังไงเราควรเตรียมใจยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนมากผมก็ใช้เวลาในการฟังเพลงแล้วก็แบบเคลียร์ครับ
อืม
จิตใจให้ว่างแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับคลาสครับ
อืม
ถึงเวลาแล้วค่ะที่จะดู ภาพยนตร์โฆษณาชิ้นแรกของน้องๆ พร้อมยังคะ เชิญชมเลยค่ะ
ขอเชิญผู้ชิงฝันกลุ่มที่หนึ่งกลับขึ้นมาบนเวทีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในสัปดาห์นี้จะมีผู้ชิงฝันฝ่ายชายคนหนึ่งที่จะต้องจากเราไปก่อน แล้วก็จะมีผู้ชิงฝันฝ่ายหญิงหนึ่งคนที่จะได้รับคะแนนสูงสุด และในสัปดาห์นี้ ผู้ชิงฝันฝ่ายหญิงที่มีคะแนนสูงสุดคือ น้องพลอยค่ะ กรรมการคะขอถามเหตุผลนิดนึงค่ะว่าทำไมน้องพลอยถึงได้รับคะแนนสูงสุดในสัปดาห์นี้คะ
เรื่องของความพยายาม เรื่องของความตั้งใจว่า คนคนไม่เก่งแต่ขยัน มันจะเก่งกว่าคนที่เก่งแล้วไม่รู้จักคำว่าขยันเพราะทะนงตนตลอดว่าตัวเองเก่ง
ยินดีด้วยนะคะ และ ผู้ชิงฝันฝ่ายหญิงทั้งหมดก็จะยังได้มีโอกาสอยู่ใน Academy ของเราต่อไป ตอนนี้เรามีผู้ชิงฝันฝ่ายชายทั้งหมดหกคนแต่ในวันนี้จะต้องมีผู้ชิงฝันคนหนึ่ง ที่จะต้องจากเราไปก่อน ขอเชิญคณะกรรมการค่ะ
คุณวิน เชิญด้านหน้าครับ คุณมีข้อบกพร่องอย่างแรงซึ่งเป็นเรื่องแรงมากสำหรับตัวคุณเองในสายตาผม นั่นก็คือทักษะต่างๆที่คุณ ด้อยกว่าคนอื่นเยอะ
ครับ
คุณรู้ใช่ไหม
ครับ
แต่มันมีเรื่องดีที่เกิดขึ้นในตัวคุณนั่นก็คือคุณเป็นคนที่มีพัฒนาการที่ดีอย่างต่อเนื่อง ดีใจด้วยครับคุณได้ไปชิงฝันต่อ
ขอบคุณครับ
คุณแชมป์ คุณคือหนึ่งในสองคน ที่มีโอกาสที่จะจากเราไปในวันนี้ ขอเชิญกลับไปยืนที่เดิมครับ
ยาว ยาวกับใหญ่เนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถพอๆกัน เพราะฉะนั้น ยาวต้องฝึกให้หนัก
ครับ
ดีใจด้วยครับ
ขอบคุณครับ
คุณได้ไปชิงฝันต่อ
ขอบคุณครับ
Stephen, you need to become outstanding in something. You really need to shine through and show us that you want to be an action star and you can do this, okay? Congratulations, you're going through to the next round.
อืม
คุณไฟซอล รู้ว่าถนัดเรื่องของการเต้น บีบอย บางครั้งการเป็นนักเต้นเนี่ย มันจะยากกับการที่จะ รับอะไรใหม่ๆ เหมือนพวกศิลปะการต่อสู้
ครับ
เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยมันก็ยากสำหรับเรามาก ก็อาจจะทำให้เราด้อยกว่าคนอื่นได้เหมือนกัน แต่โชคดีที่รายการ Martial Warrior เนี่ยให้โอกาสไฟซอลได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วโชคดีมากที่ตัวเราเอง ยอมเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆด้วย เพราะฉะนั้นดีใจด้วยนะคะ คุณได้ไปชิงฝันต่อค่ะ ตอนนี้เหลือสองคน เชิญใหญ่กับแชมป์เลยค่ะ
คุณคือสองคนสุดท้าย หนึ่งในสองคน จะไม่ได้ไปชิงฝันต่อ คุณแชมป์ คุณมีข้อเสียที่สังคม ผมใช้คำว่าสังคมของวงการมายานะ คุณกำลังทำให้นักแสดงร่วม รู้สึกว่าคุณ ไม่ได้เป็นพวกเขา
กล้องก็ไม่พร้อม ไฟอาจจะไม่พร้อม แล้วถ้าเกิดว่ามีเอฟเฟกต์ขึ้นมา มีระเบิดหรืออะไรอย่างนี้ เราก็จะบาดเจ็บด้วย
คำตัดสินอยู่ในมือของคุณแล้วค่ะ เชิญค่ะ